สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนิวกัญญาวียักษ์พันธ์ ปัจจุบันเป็นนิสิตคณะวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ชั้นปีที่สี่ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องแนะนำตัวแบบยาวเหยียดขนาดนี้ แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่นิวจะนำมาพูดวันนี้ยังไง วันนี้นิวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เชื่อว่าเมื่อพวกเราทุกคนโตขึ้นล้วนได้พบเจอกับแรงกดดันต่างๆที่ผ่านเข้ามา บางคนอาจจะเจอแรงกดดันอันน้อยนิด บางคนอาจจะเจอแรงกดดันอันหนักหน่วง ซึ่งตัวเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วพวกเราทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า ผู้คนเหล่านี้เขาจะใช้ชีวิตให้อยู่รอด และมีความสุขท่ามกลางแรงกดดันเหล่านี้ได้อย่างไร วันนี้นิวจะมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ของตัวนิวเองตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาค่ะ ด้วยความที่เราเป็นลูกคนโต และมีพี่น้องด้วยกัน สาม คนทำให้ทางบ้าน เขาค่อนข้างคาดหวังกับตัวเราค่อนข้างมากว่า เราจะต้องรีบเรียนให้จบ ต้องรีบหางานทำ ต้องมีเงินเดือนที่ดี ต้องสามารถช่วยที่บ้านส่งน้องเรียนได้ และอีกต่างๆนานา แต่แล้วความพลิกผันในชีวิตก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อเราเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย และเพิ่งมาค้นพบตัวเองตอนปีสองเทอมแรกว่า คณะและสาขาที่เราเรียนอยู่นั้น ไม่ใช่สิ่งที่ชอบอีกต่อไป แต่ด้วยความที่เราติดทุนเรียนคณะนี้แบบต่อเนื่องตลอด สี่ ปีทำให้ติดเงื่อนไขที่ว่า ไม่สามารถถอยซิ่วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลย เพราะถ้าซิ่วต้องจ่ายค่าทุนคืนพร้อมทั้งค่าปรับ ซึ่งทางบ้านไม่ได้มีเพียงพอที่จะ support ในส่วนนี้ทำให้เราต้องฝืนทนเรียนอีก สาม ปีที่เหลือต่อไปให้ได้ ซึ่งแรงกดดันเหล่านี้นี่แหละที่เป็นอุปสรรคสำคัญในการใช้ชีวิตของเรา บางช่วงเราเคยเครียดถึงขั้นร้องไห้แบบเสียสติ จนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ รู้สึกหดหู่ตั้งแต่ตื่นมาตอนเช้า รู้สึกว่าตัวเองเหมือนเริ่มจะเป็นโรคซึมเศร้าจนถึงขั้นที่ลองไปพบจิตแพทย์ ซึ่งจิตแพทย์เขาก็ได้ให้คำแนะนำต่างๆเรามานานามากมายเลย แต่ว่าเมื่อเรานำคำแนะนำเหล่านี้ไปพูดคุยกับทางบ้าน สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เข้าใจและไม่ให้เราซิ่วอยู่ดี จนกลายเป็นว่าคำแนะนำเหล่านี้แทบไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นเลย ต่อให้เพื่อนหรือคนรอบข้าง พยายามให้กำลังใจ พยายามบอกให้เราสู้ แต่สุดท้ายเราก็ยังร้องและยังเศร้าอยู่ดี เพราะความคิดมันวนเวียนอยู่ในหัวเราตลอดเวลาว่าทำไมเราต้องฝืนทนทำสิ่งนั้น ฝืนทนทำสิ่งนี้ ทั้งๆที่ก็รู้ดีว่าหลังเรียนจบไปเราไม่ได้จะไปสายนี้โดยตรง จะเบนไปสายงานอื่น ซึ่งไม่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เลย แต่ทำไงได้ล่ะ ในเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีทางเดียวที่ต้องทำคือการสู้ต่อไป ซึ่งจนมีประโยคนึงที่น้องคนหนึ่งได้พูดกับเราไว้ว่า ต่อให้ทุกคนหรือคนรอบข้างพยายามให้กำลังใจพยายามฉุดรั้งตัวเราขึ้นมา แต่ถ้าเราดึงตัวเองขึ้นมา สุดท้ายเราก็จะดิ่งไปยังก้นเหวเช่นเดิม เมื่อเรานำสิ่งเหล่านี้มาคิดทบทวนก็พบว่ามันจริง สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราทำให้เรากลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้ง และยึดถือประโยคนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเรื่อยมา เมื่อใดที่เราท้อ เมื่อใดที่เราร้องไห้ เราพยายามคิดว่าเรามีเวลาเหลือในการสู้ชีวิตอีกกี่วัน เพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏจักรเหล่านี้ เพราะเท่ากับว่าถ้าเราไม่สู้และไม่ยอมเหนื่อยกว่าคนอื่นในตอนนี้ เราก็จะไม่สามารถหลุดพ้นจากวัฏจักรนี้ไปได้เลย แต่เมื่อหน้าที่กับความฝันมันสวนทางกัน แล้วเราจะทำสองสิ่งนี้ให้ก้าวไปพร้อมกันได้อย่างไร สิ่งที่เราทำนั่นก็คือการเปลี่ยน Pressure ให้เป็น Passion พลิกผันจากแรงกดดันให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ เราพยายามคิดว่าในเมื่อเราถอยซิ่วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ได้ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้นั่นก็คือการเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้กลายเป็นอาชีพ และค้นหาว่าตลอดระยะเวลา สาม ปีนี้ค่ะ เราชอบและสนใจด้านไหน โดยการใช้เวลาว่างจากการเรียน มาลองลงมือทำค้นหาว่าสิ่งที่เราชอบนั้นเราอยู่กับมันได้นานแค่ไหนเราถนัดหรือเปล่า ซึ่งตลอดระยะเวลาที่นิวได้ค้นหามาก็พบว่าเราชื่นชอบและสนใจด้านการเป็นลงทุน อยากอยากเป็นเทรดเดอร์ แต่ด้วยความที่เราไม่ได้มีทุนทรัพย์มากพอ ทางบ้านไม่ได้สนับสนุนรวมทั้งต่อต้านอีกต่างหาก ทำให้เราต้องพยายามดิ้นรนเอง ซึ่งเส้นทางที่เราเลือกทำนั่นก็คือการไปสอบพวก ไอ ซี License ซีซ่า และ ซี เอฟ เอ ต่างๆ เพื่อให้ต่อยอดในสายอาชีพนี้ โดยจะเริ่มจากการเป็นผู้แนะนำการลงทุน up ไปเป็นขั้นเป็นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ ไปจนถึงขั้นเป็น Fund Manager ตามที่คาดหวังไว้ แต่อุปสรรคสำคัญของการที่เรียนมาไม่ตรงสายและคนละทางนั่นก็คือ ต่อให้เราหาความรู้และฝึกปฏิบัติมามากพอ แต่เมื่อเราไปสมัครงานหรือสมัครฝึกงาน ใครจะเชื่อว่าเรามีความรู้นั้นจริง สิ่งที่จะเป็นช่วย support ได้นั่นก็คือใบ cert ต่างๆนั่นเอง ซึ่งจากการที่นิวได้สู้ชีวิตมานั้นก็พบว่าการที่เรามีใบ cert และ license ต่างๆทำให้ตอนนี้เพียงแค่รอวุฒิจบป.ตรีก็สามารถไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้แนะนำการลงทุนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยไม่ต้องรอให้เรียนจบตามที่ที่บ้านบอกแล้วค่อยหาทางเดินว่าเราจะไปไหนต่อ เพราะแบบนี้มันอาจจะสายเกินไปสำหรับ ความพิเศษของเรื่องราวที่นิวได้หยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็คือว่าเราไม่ได้เดินตามความฝันเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่เราทำนั่นก็คือการทำควบคู่ไปกับความคาดหวังของทางบ้าน คือการเรียนให้จบจากคณะวิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์โดยที่ไม่ซิ่วให้ได้ สุดท้ายนี้นิวอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่สู้ชีวิต เพราะเชื่อว่าพวกเราทุกคนมีความมีทางเลือกไม่เท่ากัน บางคนอาจจะมีทางเลือกหลายทาง แต่ในขณะเดียวกัน บางคนเขาอาจจะไม่มีทางเลือกเลยก็ได้ อย่างตัวนิวตัวนิวเอง มีแค่สู้เพื่อพุ่งไปข้างหน้ากับยอมแพ้แล้วจมอยู่ตรงนั้น และไม่มีใครฉุดดึงตัวเราขึ้นมาได้ ฉะนั้นท้อได้แต่อย่ายอมแพ้นะคะ ลุกขึ้นมาสู้เปลี่ยนตัวเองให้เป็นตัวเราใน Better Version กันค่ะ ขอบคุณค่ะ